โลกนี้ มีตำนานมากมาย อันแสดงถึงความคิดและภูมิปราชญ์แห่งบรรพอารยชน และหนึ่งในตำนานเหล่านั้นมีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่อันกล่าวถึงการต่อสู้ระหว่างความดีงาม และความชั่วช้าอหังการในอดีตกาล เมื่อสมัยจักรวาลถูกแบ่งเป็น3โลก โลกบาดาล โลกมนุษย์ และโลกสวรรค์ โลกแห่งเทพเทวดาและสัตว์ชั้นสูงผู้มีฤทธิ์ ทั้งเป็นที่ตั้งแห่งเขาไกรลาสอันเป็นแกนกลางของจักรวาล และเป็นที่ประทับของพระอิศวรเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลก แต่ใครจะรู้ว่า เรื่องราวอันยิ่งใหญ่นี้มีจุดกำเนิดจากยักษ์ผู้ต่ำต้อยตนหนึ่งนามนนทก ที่คอยก้มหมอบอยู่เชิงบันไดเขาไกรลาส ทำหน้าที่ตักน้ำล้างเท้าเหล่าเทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวร นนทกผู้น่าสงสารถูกเทวดาแกล้งถอนผมจนหัวโล้น ทำให้รู้สึกน้อยใจนักมันจึงมาร้องคร่ำครวญต่อหน้าพระอิศวรบรมเทพ
ข้าพระบาทรับใช้พระองค์เจ้ามาช้านานดีแต่ถูกเหล่าเทวดารังแกข่มเหงขอพระองค์เจ้าโปรดประทานพรให้ข้าพระบาทมีนิ้วเพชร ชี้ผู้ใดก็มวยชีวิตเพื่อให้ใครๆได้ยำเกรงข้าพระบาทสักเพียงเล็กน้อยบ้างเถิด
เห็นแก่เจ้านั้นรับใช้ข้ามาแสนนาน ด้วยพรนี้ เจ้าจะมีนิ้วเพชรให้ผู้อื่นได้ยำเกรง
ถึงทีข้าบ้างล่ะ เจ้าพวกเทวดาชั่ว
นนทกใช้นิ้วเพชรชี้สังหารเทวดาล้มตายกลาดเกลื่อน พระอิ